ข้ามฟากไปต่อกันที่หนังแอคชั่นคอมเมดี้ที่หลายคนรอคอยกับเรื่องปะฉะดะ เออ แค่ชื่อเรื่องก็ยังไง
บูแน่นอนและฮาแน่นอน
บู บูและฮาแน่นอนนี่เลยจ้าก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราช
นี่
แล้วก็ nookthanadon นี่ แล้วก็วันนี้พระเอกของเราค่ะ น้องนุกนะคะ ก็ได้ออกมาอัปเดตความหล่อเออ
นี่เอาก็หล่อจริง
ไม่ใช่ก็หล่อจริงเขาก็ออกมาแบบอัปเดตความคืบหน้าค่ะ ผ่านทางโซเชียลในกองหนังให้ได้หายคิดถึงกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องนุกไม่ได้มาคนเดียวนี่ ยังพาน้องวาวมาด้วยค่ะนางเอกสาวสวยหน้าหวานของเรามาร่วมกันเมาส์มอยนะจ๊ะว่าวันนี้บูกระจายเลย
อ่าวันนี้อยู่นั่งอยู่กับนางเอกด้วย คุณป้าวาวนะครับนั่งอยู่กับคุณป้าวาว
เอออะจะเป็นยังไง
น้องน้องวาว
ป้าเลยเหรอ
เดี๋ยว
น้อง
น้อง
ฟังกัน
วาว
วาวค่ะกับพี่นุ๊ก
สักหน่อย
นั่งอยู่
ค่
นึง
กับน้องวาวนะ
ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายภาพยนตร์ปะฉะดะอ่าวันนี้อยู่นั่งอยู่กับนางเอกด้วยนะครับ
เรื่อง สวัสดีค่ะ
คุณป้าวาวนะครับ นั่งอยู่กับคุณป้าวาว
เราอะ
ป้าเหรอป้าเลยเหรอ
น้องน้องวาวน้องวาว
น้องวาวค่ะกับพี่นุ๊กค่ะ
นั่งอยู่กับน้องวาวนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้เราโอ้โหบู๊กระจายเลยนะครับ
โหวันนี้คุณวิ่งไปกี่รอบ
หลายรอบแล้วครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมฟิตมากผมฟิตมาตั้งผมบอกแล้วว่า ผมอ่ะเป็นนักวิ่งได้เหรียญทอง
เฮ้ย เร็วๆนี้เลยใช่ปะ
ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว หยอดอนุบาล
อืม
อุ้ยแข่งเยอะแข่งเยอะหยอดอนุบาลแต่ว่าตอนนี้ลืมหมดแล้วฝากด้วยนะครับปะฉะดะครับ
ฝากด้วยนะคะ
นี่โอ้โหพระเอกกับนางเอกของเรามาฝากกันขนาดนี้
อืม
นี่คือตั้งตารอคอยแล้วนะ
ใช
เอ่อแล้วเราเห็นคลิปแบบสั้นๆ แค่นี้เรารู้สึกได้ว่าแบบเออแอบสงสารน้องวาวเหมือนกันที่ก็แบบก็น่าจะต้องอดทนกับความแสบนะคะ แล้วก็ <laughs> ความกวนนะของพี่นุก
อืม
แล้วคุณคิดดูค่ะ ถ้าวันไหนที่เขาอยู่กันแบบครบแก๊ง คุณนุก คุณเบิ้ล คุณก้อง คุณคิดดูว่ากองในวันนั้นจะวุ่นวายขนาดไหน
แค่แค่คิดก็ปวดหัวแล้วพี่ธันเอาจริงนี่คือแบบ
ใช่ ไหม
รวมตัวความฮาความแบบโอ้
เออ
โหนึกสภาพออกเลยว่าเป็นยังไง
นึกไม่ออกเลยจริงๆ แต่ว่าก็เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โอ้โหแฟนๆ ก็ตั้งตารอคอยมากๆ แล้ววันนี้น้องนุกก็คือหล่อมาก
หล่อมาก
หล่อตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าค่ะทุกคนค่ะโอ้ยน้องหล่อจริง ออร่องออร่าคือแบบดีมาก แล้วทรงผมเป็นยังไง ดี
หล่อดี
แล้วไหนจะแบบชุดต่างๆ วันนี้มาในมาดเท่เออพี่มาดพี่มาดเท่ของพวกเรา
อืม ใช่
<laughs> ชุดคือดีมากจริงๆ แล้วก็หลังจากที่ได้มีการลงคลิปไปนะคะแฟนๆ ก็เข้ามาแบบให้กำลังใจกันแบบเยอะแยะมากมายจริงๆ
อืม
แล้วนางเอกของเราก็สวยสวย
หน้าหวานมากใช้หน้าหวานมาก
หน้าหวานมาก น่ารักมากเลยทีเดียว เออโอ้ยดูดิเห็นไหม
เออเคมีเคเคเห็นไหมเห็นไหม
เคมีเข้ากันใช่ไหม ดูแล้วแบบเฮ้ยเคมีคือดีมากจริงๆนะคะ
เออใช่
ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นรอติดตาม วันนี้ก็ถ่ายทำหนังกันเนาะขอให้ทุกอย่างราบรื่นเลยนะคะ
อืม
ทุกคนค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
ใช
ถ่ายทุกอย่างแบบเทคเดียวจบละกัน
่
ไม่อยากให้แบบเจ็บตัวเยอะเพราะมันมีบูใช่ไหม
อืม ใช่ อยากให้ถ่ายเสร็จเร็วๆ เพราะว่าเราก็อยากดูเร็วๆ
ใช่
อืม
อยากดูเร็วๆ ไม่ต้องวิ่งถึงยี่สิบลงยี่สิบรอบนะ <laughs> รอบเดียวก็พอใช่เดี๋ยวเหนื่อยนี่
เอารอบเดียวก็พอเดี๋ยวเหนื่อย
ความหล่อความสวยค่ะ คือดีงามมากจริงๆ พอมาเป็นภาพนี้ปุ๊บก็ขำแล้วไง ไง ก็ดูพี่ก้องสิ
อืมแล้วดูหน้าสิ โอ้แต่ละคน
เนาะเนาะก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ทุกคนก็รอดูอยู่ครับผม
Okay.
ใช่ค่ะ